สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในเทปที่สองนะคะ เรามาทำอะไรที่นี่ใช่ไหมคะ วันนี้เราเทปที่สองของเราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะของเรานะคะ ส่วนเป็นใครเราจะพูดอะไรกัน พร้อมไหมคะอาจารย์ไก่
Okay.
พร้อมใช่ไหมคะ ไปกันเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ธีระนะคะผู้อำนวยการของเราค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาคุยกับเราเรื่องอะไรนะคะ
เรื่อง อาร์ ทู อาร์ ครับ
Okay.
ค่ะ งั้นขอเชิญอาจารย์
อาร์ ทู อาร์ คืออะไร
อ่า
อาร์ ทู อาร์ ก็คือ Routine to Research จุดประสงค์ของการทำคำว่า อาร์ ทู อาร์ หรือ Routine to Research คืออะไรคำว่า Routine ก็คือสิ่งที่ทำทุกวัน Research ก็คืองานวิจัย
Okay.
งั้นดังนั้นการที่เราทำ อาร์ ทู อาร์ ก็คือเอาสิ่งที่เราสงสัยหรือเราคิดว่าน่าจะทำให้ดีขึ้นจากการทำงานในปัจจุบันนำมาทำเป็นงานวิจัย และเมื่อได้ผลงานวิจัยแล้ว ก็นำกลับมาทำให้เป็นการพัฒนาของงานที่ทำในปัจจุบันให้ดีขึ้น
อ
นะครับ มันก็จะเป็น
ืม
หมุนเวียนกันไปก็คือ routine to research แล้วก็จะกลายเป็น to routine อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่เป็นบุคลากรของศูนย์การแพทย์นะครับ ที่เห็นว่ามีการปฏิบัติงานอะไรก็ตามอยู่ในหน้าที่ของท่านนะครับ แล้วเห็นว่าน่าจะนำมาทำงานวิจัยเพื่อพัฒนาให้งานที่ท่านทำอยู่นะครับ เจริญก้าวหน้าขึ้นไป หรือมีการปรับปรุงและสามารถเกิดเป็นนวัตกรรม ก็สามารถนำไปใช้กับโรงพยาบาลอื่น หรือหน่วยงานอื่นได้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับ
อืม
ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันทำนะครับ
อาจารย์ค่ะ แล้วพวกเราทำงานบริการเป็นหลักอย่างนี้เราเราจะทำ อาร์ ทู อาร์ ได้เหรอคะอาจารย์
คนเราสามารถจะใช้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใช้เวลาในส่วนที่เหลือของเราเนี่ยในการที่จะมานั่งคิดถึงโจทย์ของงานวิจัยนะครับ
อืม
อย่าไปคิดว่างานวิจัยเนี่ยต้องตั้งเป็นกี่โมงกี่โมงในการทำงานวิจัย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีการทำงานวิจัยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ แต่เราไม่รู้ตัวเพียงแต่วันนี้ได้รับการส่งเสริมนะครับ จากงานการศึกษาและงานวิจัยเนี่ยเพื่อทำขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ อาจารย์ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้อาจารย์ฝากกำลังใจอะไรเอาไว้ให้ของบุคลากรเราหรือว่าผู้ที่สนใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็นำความคิดนะครับ ในการที่ อาร์ ทู อาร์ นำมาใช้แก่องค์กรนะครับ และท่านสามารถนำ อาร์ ทู อาร์ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้นะครับ เราก็จะเป็นคนหรือเป็นมนุษย์นะครับ ที่มีการพัฒนาตัวเอง ดีๆขึ้นไปนะครับไม่เป็นคนที่ล้าหลัง นะครับขอบคุณนะครับ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับเทปนี้เราได้สาระไปมากเลยนะคะเอ๊ะ อาร์ ทู อาร์ จะทำอะไรยังไงได้อย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะคะพวกเรานี่แหละค่ะที่จะพัฒนาตัวเองได้ด้วย อาร์ ทู อาร์ และไม่ใช่พัฒนาได้ที่เราพูดถึงช่วยผู้ป่วยแล้วใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะ อาร์ ทู อาร์ ช่วยอะไรเราได้อีก อาร์ ทู อาร์ ยังทำให้เรานี่แหละค่ะสามารถขอความก้าวหน้าได้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอความก้าวหน้าอะไรยังไงได้เทปหน้าค่ะหัวหน้าคัดทรัพยากรบุคคลจะมาพบกับเรานะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะพบกันอีกครั้งหนึ่งณวันที่เท่าไหร่เนาะ อาทิตย์เอ่ออาทิตย์ที่สองเนาะอาทิตย์ที่สองคืออาทิตย์ที่สองของเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็รบกวนฝากนะคะให้กำลังใจกับทีมงานนะคะกด subscribe ด้านล่างนะคะไม่ลืมค่ะไม่ลืมสำหรับรอบที่แล้วเราว่าเราจะมอบรางวัลมอบของที่ระลึกให้กับผู้ที่ร่วมรายการใช่ไหมคะเป็นใครยังไงบ้างดูคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับเทปนี้ลากันก่อนนะคะเจออีกทีต้นเดือนมีนาค่ะสวัสดีค่ะ